วิธีการทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ เหมาะสำหรับนักศึกษาฝึกสอน ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Notebook แอล เอ็ม แล้วกดค้นหา จะเจอเว็บ Notebook แอล เอ็ม ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในเว็บแล้ว ให้กดคำว่าลองใช้ Notebook แอล เอ็ม แล้วกดคำว่าสร้าง เมื่อเจอหน้าต่างนี้ ให้กดกากบาท แล้วคลิกคำว่าแหล่งข้อมูล จากนั้นให้พิมพ์ข้อมูลที่เราสนใจลงไป จากนั้นให้กดส่งข้อความ แล้วรอ Notebook แอล เอ็ม หาข้อมูลสักครู่ เมื่อเจอข้อมูลแล้วให้คลิกคำว่านำเข้า เมื่อนำเข้าเสร็จแล้ว ให้กดคำว่า Studio จะเจอคำว่า Infographic ให้กดที่รูปดินสอเพื่อแก้ไขขนาด ให้เลือกที่เราสนใจ จากนั้นให้คลิกคำว่าสร้าง รอ Notebook แอล เอ็ม สร้าง Infographic สักครู่ เมื่อ Notebook แอล เอ็ม สร้างเสร็จแล้ว ให้คลิกเข้าไปดู Infographic เห็นไหมคะ ตัวอักษรตรงทุกตัว แถมสวยอีกด้วย ถ้าเราอยากโหลด จะมีลูกศรดาวน์โหลดข้างบน ให้คลิกได้เลย เพียงเท่านี้ก็ได้แบบฝึกหัดสวยๆแล้ว ถ้าใครอยากรู้วิธีการสรุปข้อมูลจาก YouTube คอมเมนต์ไว้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบภาพสไตล์นี้ แล้วอยากลองทำตามแต่ขี้เกียจพิมพ์เอง ข่าวดีค่ะ เราแปะ prompt ทั้งหมด พร้อม trick การคิดคำสั่งแบบละเอียด ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิก YouTube Membership แล้วนะ เข้าไปก๊อปไปใช้กันได้เลย ใครยังไม่ได้สมัคร ลองกดดูรายละเอียดได้นะคะ ถือเป็นค่ากาแฟให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ